คือ เอ่อ แสงดาวนะครับ บี เจ็ดสิบหก ตรงนี้ก็เป็น หนังสือธรรมะนะครับ โอ้แล้วก็นี้เป็น หนังสือในตำนานเลยครับ สามเกอร์ นะฮะโอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ เนี่ยทำให้นึกถึงแบบสมัยเด็กๆเลยนะครับ สามเกลอปก เขียวอ่อนเหลือง ส้มเทานะครับ สามเกลอท่องทะเลพายทะเลสามเกลอเจอดารา จรวดถล่มเมืองนะครับ เดี๋ยวคงจะ เปิดให้ดูบางบางเล่มนะครับอันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ สามเกลอสนุกขานนะ เสือบุก เสือดำ ดาวโจรนะ ลูก มะลิกัน นะครับชุดชุดสามเกลอมีที่นี่เยอะมากเลยนะครับ ของ สำนักพิมพ์ของร้านแสงดาวเนี่ยนะครับ นี่ก็ ของศรีบูรพานะครับ อันนี้เบื้องหลังสองสี่เจ็ดห้า